สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม brown dust 2 นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเซตเริ่มต้นนะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะสบายและดูโกงที่สุดถ้าคุณโชคดีนะฮะ แน่นอนว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าเซต reroll วิธีนี้นะฮะ จะเป็นเซตที่สะดวกสบายโหดจัดและโหดหลายตัวด้วย โอเค เซต reroll ที่เราพูดถึงก็คือตอนนี้มันมีเซตของอเล็กใช่ไหมฮะ ที่คนจะเล่นเพื่อกดหาอเล็กเป็นหลักก็คือหาอเล็กพร้อมอาวุธครับ แต่ว่าเซต reroll เนี่ยมันก็ยังมีอีกเซตหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายคนก็ใช้ก็คือเซตของน้องกระต่ายนะฮะ น้องกระต่ายครับ justia นะครับ หรือว่าตามเสียงก็เรียกว่า
真剣ではないのが残念ですね。
ยุสเทียนะคุณจะเห็นได้ว่าผมบวก4นะฮะเกิดมาขนาดนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วนะว่าเป็นเซตไหน เซตนั้นก็คือเซตที่เราจะกดหาน้องกระต่ายให้ได้เยอะๆครับทำยังไงให้กดได้บวก2บวก3บวก4มันก็ต้องโชคดีครับ เพียงแต่ว่าการเริ่มต้นกดเนี่ย มันก็ต้องมี trick สักนิดหน่อยครับ อันดับแรกนะฮะ เมื่อเราเริ่ม reroll นะฮะ เราต้องสุ่มหาดาบของน้องกระต่ายนะฮะน้องjustia เนี่ยให้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับคุณจะเลือกสุ่มหาเป็นเซตเหมือนเดิมก็ได้ ก็คือเซตแบบว่าอเล็กพร้อมอาวุธ หรือว่าตัวละครอื่นๆที่คุณชอบพร้อมอาวุธก็ได้นะ แต่ว่ามันก็จะยากขึ้นอีกในการหาน้องกระต่ายบวก2บวก3บวก4นะฮะ ที่ผมแนะนำก็คือนะครับก็คือน้องjustia นะครับ ก็ต้องเป็นอาวุธมาก่อนเลย เอาอาวุธมาจากตู้ที่เรา reroll ตอนแรกนี่แหละ ส่วนตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็น 5 ดาวนะครับ ผม prefer แนะนำไปที่เฮเลนานะฮะ เฮเลนาก็จะเป็นสาย support defense นะ ดาวไม่ต้องเยอะก็ยังมีผลกับทีมครับ ต่อมาครับ ก็คือเมื่อเรากดกาชานะฮะ กาชาตั๋วกาชาต่างๆเนี่ย เราก็ต้องไหว้พระแล้วพึ่งดวงสักหน่อย ให้เรา reroll ให้ได้ดีๆ ออกน้องกระต่ายเยอะเช่นแบบนี้นะฮะ ออกมา roll เยอะๆเลย ออกแบบซัดจัดมาเต็มๆเลย เพราะว่าปกติเนี่ย rate อะตัว 5 ดาวมันอยู่ที่3%และถ้าเกิดออกนอก rate นะฮะ ก็คือน้องjustia จะออกประมาณ 1.5%คือครึ่งหนึ่งในนั้น มันก็จะการันตีในครั้งต่อไปที่ 5 ดาวออกมา เพียงแต่ว่าตอนที่เรา reroll เราไม่ได้สนตรงนั้นเท่าไหร่ เราสนแค่ว่าออกเยอะๆ ออกเยอะๆ สตาร์ทเริ่มต้นสักบวก2บวก3ก็ได้ แล้วเราก็กดไปเรื่อยๆ จนได้บวก4บวก5นะฮะ ผมเนี่ยกดถึง 70 roll นะ มันได้บวก4แล้วนะ คือออกค่อนข้างเยอะทีเดียว ออกค่อนข้างเยอะทีเดียว แต่ว่าไอ้30 roll สุดท้ายเนี่ยแม่งไม่ออกไงฮะแม่งไม่ออกตัวบวก5ครับ
真剣ではないのが残念ですね。
โอ้โห มันโคตรคันโคตรแค้นเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ นี่นะฮะผมก็จะหยุดแค่ไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็จะดองเพชรไว้แล้วก็คิดดูอีกทีแล้วกัน คุณจะเห็นว่าผมมีเพชรเติมนะ20 บาทสนับสนุนเกมไป50 บาทนะฮะ เซตนี้นะครับจะโดดเด่นที่น้อง justia แน่นอนจะมีพลังโจมตีที่รุนแรงสุดๆ skill เนี่ย costume เนี่ยหลักๆเลยคือมันจะบวก skill นะฮะบวกความสามารถ skill แต่มันไม่ใช่ว่า
この世界にも邪悪なものが。
บวกทีละ 10% เป็น แบบเป็นขั้นบันไดเท่ากันไม่ใช่ครับ ขั้นบันไดนะฮะมันจะกระโดดมากคุณดูสิครับบวก4นี่แรงมากนะจำได้ว่าบวก1บวก0เนี่ย10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองมั้ง บวก4นี่ 110% นะครับแล้วนี่ขึ้นแรงมากแล้วคุณดูบวก5มันกระโดดไปขนาดไหนมันสุดยอดมากๆครับสมการนี้มันเป็นทุกตัวนะฮะเพราะฉะนั้นการบวกเยอะๆนะครับเป็นเรื่องที่ดีครับต่อมาครับ ทำไมผมนึกว่าเซตนี้มันโกงใช่ครับตัวละครนี้เซตนี้นะครับมันเน้นไปที่ตัวละครน้องกระต่ายคนนี้ก็จริงนะฮะ แต่ว่าตัวละครอื่นๆนะครับก็ถือว่าได้อานิสงส์ไปด้วยตัวแรกนะครับที่ผม prefer เราได้มานะฮะคือตัวนี้ครับโอ้โหน้อง ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสุดยอด support บวก5ไปเรียบร้อยครับบวก5ไปเรียบร้อยออกบ่อยชิบหายนะครับแล้วคุณดูมันบวกครับ ตอนนี้มัน4บวก4เนี่ยมัน 35% นะพอมันบวก5ปุ๊บมัน50% เลย เพิ่มพลังโจมตี 50% ครับ2 turn Magic Attack 50% 2 turn โอ้โหโคตรโกงโกงโกงสัตว์โกงชิบหายเป็นตัว support ที่ดีมากๆนะครับนอกจากนั้นยังมี heal ally ด้วยนะฮะโอ้โห2 turn นี่นะครับเป็นอันที่สองนะคือเราเปิดตัวละครเราเปิดตู้ที่มันเป็น costume อ่ะมันก็มีโอกาสออกตัวสีดาวเก่งๆมาชดเชยได้ ต่อมาครับมาดูตัวที่ผม prefer ให้ใช้นะครับที่แบบว่าใช้ตอนแรกไอ้ตัวแรกผมเคยเห็นออกในทราเวลแล้วนะก็คือหรือภาษาบ้านๆนะคือผับ ออกตัว5ดาวมาแต่ผมยังไม่ได้แลกนะฮะยังไม่คิดจะบวกครับทำไมตัวนี้ถึงผมถึง prefer ตอนแรกๆเพราะว่านี่นะครับมันก็คือลด damage แหละพูดง่ายๆคือมันลด damage 20% รู้สึกบวก5จาก38ถ้าผมจำไม่ผิด ผิดก็ขออภัยนะ คือ ถ้าเราบวกน้อยๆเนี่ยเป็นตัว damage เนี่ยมันอาจจะแบบมีผล มากหน่อยแต่ถ้าเกิดมันเป็นตัว support เนี่ย คุณดูจากลักษณะตัว support เห็นไหมฮะคือ 20% ก็คือ 20% มันก็ช่วยอยู่ดีมันก็ช่วยอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ ผมถือว่าต่อให้บวก0ก็ยังมีประโยชน์ครับ มาดู4ดาวอื่นๆครับที่จะทำให้เซตนี้นะครับโหดนะฮะ ตอนนี้นะฮะตัว4ดาวเนี่ย3ดาวหรือ4ดาวเนี่ยมันมีบวกเยอะมากก็อย่างที่ผมบอกว่าเปิดกาชาตู้นี้นะฮะเวลาที่เราได้น้อง justia นะครับ mission มันก็จะสำเร็จด้วยที่คุณเห็นผมกด100 roll เนี่ยผมใช้จากเพชรแล้วก็ตั๋วที่เขาแจกเนี่ยประมาณ50นะฮะ ที่เหลือเป็น อันนี้หมดเลย login event ตรงเนี้ย pick up mission เนี่ยนะฮะมันจะได้หมดเลยผมได้มา51ใบ คือมันช่วยนะมันช่วยให้เราเปิดได้ต่อเนื่องมากขึ้น และให้มีตัวมากขึ้นบวกมากขึ้นโอเคครับมาดูตัวแนะนำอื่นๆนะครับที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเซตนี้นะฮะ นะครับตัวแรกนะฮะ <coughs> ที่ผมใช้อยู่เลยนะนี่เห็นเลย น้องคนนี้นะฮะ
私の武器を手にするには資格がいるわよ。
ผมได้บวก2นะความจริงผมอยากได้บวกมากกว่านี้เหมือนกันน้องคนนี้เวลาที่มันตีเนี่ย skill มันจะกระจายนะฮะและความสามารถพิเศษเข้ามาก็คือจะได้ SP เพิ่มด้วย ตอนนี้ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่คือคุณจะใช้ตัวไหนก็ได้แต่นี่คือเป็นหนึ่งในตัวที่แนะนำนะฮะส่วนอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำมากๆนะครับก็คือตัวนี้นะฮะคายครับคายผมบวก4นะฮะทำไมผมถึงแนะนำมันคือ damage นะฮะและมันมี HP ที่สูงนะครับพูดง่ายๆคือมันสามารถเอาไปยืนแท้งบวก damage ได้นอกจากนั้นยังลด defense คู่ต่อสู้ด้วย ตัวอื่นที่น่าสนใจและที่ผมแนะนำนะครับพี่อ้วนนะฮะพี่อ้วนเนี่ยโคตรแท้งเลยเอาจริงๆโคตรแท้งนะฮะ เน้น heal นะฮะแล้วก็ทำให้ Magic Damage คือมันเป็นแท้งอะมันเป็นแท้งอะไรเงี้ยแล้วก็มี support พี่อ้วนนะฮะน่าสนใจครับ ส่วนตัวละครอื่นๆก็แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะได้ตัวไหนบวกเยอะเพราะว่าหลักๆคือที่เราเปิดเยอะๆเนี่ยคนน่ะมันต้องได้ไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ คนมันต้องได้ไม่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นตัว3ดาว4ดาวถ้ามันบวกเยอะๆเนี่ย skill มันจะกระโดดมากๆช่วงแรกๆนี่ใช้ดีมากๆคือได้ตัวไหนเยอะๆบวกตัวไหนเยอะๆตัวนี้บวก5เนี่ย ก็ใช้ตัวนั้นนะฮะผมก็ prefer เฉพาะตัวที่ผมใช้นะฮะ ต่อมาครับมาดูกัน เซตทีมนะฮะว่าผมใช้ยังไงคร่าวๆนะก่อนจากกันไปครับ โอเคครับเราเข้ามาสู่ battle นะฮะจะได้อธิบายง่ายหน่อยนะครับแล้วนี่ก็เป็น formation ที่ผมใช้จากตัวละครที่ผมแนะนำนะฮะ คุณเห็นได้ว่าผมเซตยืนหน้า2ตัวนะครับ support อยู่ข้างหลังตัวนึงแล้วก็ damage ข้างหลังอีก2คือ damage 3 support 2นะฮะแล้วเอา damage ตัวนึงไปยืนแทงนะฮะ ตัวที่ผมยืนแทงก็คือตัวนี้ครับ พลังค่อนข้างเยอะนะฮะถ้าเทียบกับเลเวล เทียบกับตัวอื่นๆก็ถือว่าเยอะครับ ต่อมาก็ตัวนี้ครับตัว support นะผมก็ใช้ยืนแทงเหมือนกันฮะ แล้วก็ damage หลักนะครับอยู่ตรงกลางนะครับคอยกระจาย damage นะ แล้วก็ damage ซ้ำนะฮะอยู่ข้างหลังครับตัวนี้ตี5แฉกนะครับ อันนี้3แฉกอันนี้5แฉกนะฮะ แรงทั้งนั้นครับและสุดท้ายครับเฮเลนานะ บวก0นะครับแต่ก็จะคอย support เพิ่ม defense นะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ auto เลยนะ auto เลย
えい。もう教室へ戻りましょうか。
วันนี้มันตี 3 ทีนะฮะแต่ผมบอกเลยทีเดียวก็ดับแล้วเนี่ย
てや
ถ้า3ทีก็1,800นะ600ก็ดับแล้วครับแม่
愛を込めてこの歌を。えいや。
คือเกมเนี้ยมันเป็นเกม tactic ก็จริงนะ มันเป็นเกม tactic นะฮะที่ต้องใช้ tactic ในการเล่นแต่ถ้าตัวคุณโหดคุณก็ auto ได้ และอย่างตามสันดานของคนเล่นนะฮะไม่มีใครมานั่งเซต ไม่มีใครมานั่งคลิกบังคับทุกครั้งทุกแมตช์หรอกครับ คือเราก็ใส่ auto นะถ้าทีมเราโหดแล้วจัดทีมยืนทีมดีๆ เราก็สามารถ auto ได้แบบสบายๆ สไตล์คนขี้เกียจนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผม auto ให้จบไปเลยแล้วกันนะ
や
ลืมใช้ skill ไม่เป็นไรครับ ลืมใช้ skill
や
ตัวนี้นะครับ
や
ตัว support ของเราเนี่ยเตเมเนี่ย
みんな大好きです。
ก็ยืนไว้หน้าสุดเลยแล้วกันนะ เอาไว้ support ทุก turn นะฮะ เพิ่มพลังทุก turn นะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนแล้วนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ครับ
どうしてこんなことに。